คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งเมษายนหกสี่ก็จะมาถึงแล้วนะครับวันนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคมาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากหลายสำนักด้วยกันนะครับวิ่งหาความสำเร็จลูกพ่อวิษณุกรรมเลขลุงแป้นอาจารย์กวยบ้านไร่ชุดพิเศษนะครับแอดเปิลอาจารย์ธิดาวรรณโฉมงามตาเวียงพิงและก็อาจารย์กวยครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับ สำนักแรกนี่ก็เป็นสำนักของอาจารย์ครูเมืองครับอาจารย์ครูเมืองก็สรุปเด่นล่างโค้งสุดท้ายแล้วก็เด่นบนโค้งสุดท้ายมาฝากท่านผู้ชมนะครับเรามาดูเด่นล่างกันครับสรุปเลขเด่นล่างโค้งสุดท้าย หนึ่งทับสี่ทับหกสี่ อาจารย์ครูเมืองให้ สี่ ห้า หก ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ขวามือท่านผู้ชมครับเด่นบนโค้งสุดท้ายอาจารย์ครูเมืองให้ สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ครับ ขอบคุณอาจารย์ครูเมืองครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชม ก็เป็นสำนักโฉมงามตาหนึ่งเมษาหกสี่อาจารย์โฉมงามตาก็ให้เลขชุดสองตัวมาครับ ได้แก่ห้าสอง สามสอง ห้าหก สามหก ห้าเจ็ด สามเจ็ด ห้าแปด สามแปดและกันไว้ที่สามห้าด้านล่างนะครับบนล่างกันได้เลยนะครับกับหน้ากับหลังกันได้เลยนะครับอาจารย์โฉมงามตาให้เลขชุดสองตัวมาครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของอาจารย์กวยบ้านไร่หนึ่งเมษาหกสี่เป็นชุดพิเศษนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีทั้งบนและล่างนะครับไปดูส่วนด้านบนครับชุดสองตัวศูนย์ ห้า สอง ห้า แปด สอง แปด เก้า ชุดสามตัวห้า แปด สอง เจ็ด แปด เก้า ส่วนด้านล่างชุดสองตัว สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม ครับ ขอบคุณอาจารย์กวยบ้านไร่ครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของลูกพ่อวิษณุกรรมพี่ควายคนโก้คนหล่อเองครับท่านผู้ชมครับแนวทางรัฐบาล หนึ่งทับสี่ทับหกสี่ ชุดสามตัวห้า แปด เจ็ด ชุดสองตัว แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ครับวิ่งรูดที่เลขแปดนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลลูกพ่อวิษณุกรรมครับพี่ควายคนโก้ขอบคุณมากครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของแอดเปิลหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุดสรุปบนล่างก็จะมีชุดสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับชุดสามตัวเจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ด สี่หกเจ็ด สี่ห้าแปด ห้าแปดเจ็ดครับชุดสามตัวก็หกหางหกประตูกันได้เลยนะครับเราไปดูชุดสองตัวบนล่างครับ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แปดเจ็ด เก้าแปด หนึ่งห้า ห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้าแปด เฮงเฮงเฮงแอดเปิลให้มาแล้วครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดกลมเกตนุติครับ ก็ให้เลขเด่นบนสาม หก เจ็ด แปดมาครับเป็นเลขวิ่งครับและเลขวิ่งบนให้เลขหกกับเลขแปดมาครับท่านผู้ชม สามตัวบนเต็งโต๊ดสาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด แปด สาม หก แปด สาม หก เจ็ด สาม หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด หก หนึ่ง หก แปด แปด หก แปด หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เจ็ดครับ อาจารย์แอดกลมเกตนุติก็ให้ชุดสามตัวบนเต็งโต๊ดมานะครับท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดไปได้แหละครับเต็งโต๊ดได้เลยนะครับแต่อาจารย์กลมเกตนุติให้เด่นที่เลขหกกับเลขแปดมานะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของแอดเวียงพิงหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นข้อมูลล่างครับชุดสองตัวได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ครับชอบชุดไหนก็จับวางกันได้เลยนะครับแอดเวียงพิงก็มาให้โชคแล้วครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของวิ่งหาความสำเร็จ เป็นข้อมูลสรุปบนครับได้แก่ สี่ ห้า หก สองตัวบน ห้า หก ชุดสรุปล่าง หนึ่ง เจ็ด ครับให้มาแคบๆครับ วิ่งหาความสำเร็จขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักของอาจารย์ธิดาวรรณ อาจารย์ธิดาวรรณให้เด่นล่างตัวตรงๆครับ ได้แก่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง หก ห้า ห้า หก สอง เก้า เก้า สอง หก เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด หก สอง หก หก สอง และก็ สอง สอง เก้า เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ห้า ครับ เป็นล่างตัวตรงๆครับ เน้นตัวตรงที่ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เเจ็ดห้า และกันที่เจ็ดหก สองหก แล้วก็ห้าหกครับขอบคุณอาจารย์ธิดาวรรณครับที่ให้ข้อมูลเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของเลขลุงแป้นหนึ่งเมษายนหกสี่ให้ฟรีครับก็มีชุดสามตัวชุดสองตัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับชุดสามตัวหกเจ็ดเก้าชุดสองตัวเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่ง แปดสองสองห้า แล้วก็สามตัวท้ายหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งสองสามครับขอบคุณเลขลุงแป้นครับที่ฝากเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รับโชครับชัยรับเงินรับทองรับทรัพย์พร้อมกันทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ